โวก้า
ชาติก่อนฉันหาหนทางช่วยเหลือเขาออกมาได้ แต่ตอนที่เรากำลังจะหลบหนีสำเร็จ เขากลับผลักฉันลงพื้นอย่างแรงทำให้ฉันโดนพวกค้ามนุษย์ที่ตามมาทันจับตัวไป คนพวกนั้นขายฉันไปที่หมู่บ้านบนภูเขา เพื่อเป็นสะใภ้เลี้ยงให้กับลูกชายแสนโง่เง่าของบ้านนั้น ที่นั่นฉันถูกทารุณกรรมอย่างหนักหน่วงตลอด10 ปี ทั้งต้องซักผ้าด้วยน้ำที่มาจากน้ำแข็งละลายในฤดูหนาว และผ่าฟืนทำนาในฤดูร้อน เมื่อใดที่ครอบครัวนั้นไม่พอใจ พวกเขาก็จะทุบตีและด่าทอฉัน แทบไม่มีผิวหนังส่วนไหนบนร่างกายของฉันที่ยังสมบูรณ์เลย แต่ในตอนที่ฉันกำลังทุกข์ทรมานอยู่นั่นเอง ซูหลินกลับกลายเป็นคุณชายที่ทุกคนต้องเอาใจ เป็นเหมือนลูกเทวดาที่ใครๆต่างก็อิจฉา เขาเดินมาพร้อมกับโอบแขนรอบเอวซูหมิงเย่ และมองมายังฉันด้วยสายตาเย่อหยิ่งและเหยียดหยาม ในวันที่ฉันกำลังจะตาย เขาพูดว่า
<laughs> รู้ไหม ฉันอิจฉาที่พ่อแม่รักเธอมากกว่า พอฉันรู้ว่ามีพวกค้ามนุษย์ที่นั่น ก็เลยตั้งใจพาเธอไปไงล่ะ ฉันอยากให้เธอถูกจับตัวไปซะ ฉันจะได้เป็นลูกคนเดียวของบ้านนี้ <laughs>
คิดถึงตรงนี้ ฉันก็มองไปทางซูหลินที่ยังคงแสดงอยู่ มุมปากปรากฏรอยยิ้มเย็นชาขึ้นมา ไม่ได้ตั้งใจมาหาพวกค้ามนุษย์หรอกเหรอ งั้นก็อยู่เล่นกับพวกเขาไปซะ ฉันไม่ลังเล รีบหันหลังแล้ววิ่งหนีทันที ซูหลินคงไม่เคยคิดมาก่อนว่า ฉันจะทิ้งเขาไปเฉยๆ ตอนนั้นเองเสียงของเขาก็เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก
เสียเสียเธอจะไปไหนนะ อย่าหนีนะ กลับมาช่วยฉันสิซูเซีย
พลิเคชัน VOGA Music แล้วมาฟังกันเยอะๆนะ